สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปเล่นเกมกันที่ขุมทรัพย์แห่ง แอทแทก กันเลยนะคะ ขอเริ่มกันที่เบ็ดสิบบาทละกัน เอาไปกันที่ J อ่าไปที่สีชมพู เอาไปที่สีเขียวแล้วนะคะ เอาไปที่ J ค่ะ เอาดีตัวแพงจ่าย เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ สามร้อยยี่สิบบาท เอาไปที่ J เอาไปที่ K นะคะ ต่อที่สีเขียวค่ะ ตามกันไปที่สีแดง เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทห้าสิบสตางค์ เอาไปกันที่สีน้ำเงินนะคะ ต่อกันไปที่ K ค่ะ ไปที่สิบแล้วนะคะ ไม่ต่อด้วย เอาสีม่วงมา ไม่ต่ออีกต่างหาก เอาไปที่สิบค่ะ ไปกันที่สีเขียวนะคะ ต่อกันไปที่สีน้ำเงินค่ะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ สองร้อยสามสิบบาทนะคะ เอาล่ะ scatter มาสามตัว มาดูกันว่าตัวที่สี่เราจะเข้าหรือเปล่า อ่า เข้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่สิบหมุนเลยนะคะ ไปกันที่ J ค่ะ ไปที่ J นะคะ เอาไปที่ K ค่ะ ต่อกันไปที่สิบนะคะ เอาไปที่ J ค่ะทุกคน ไปต่อที่ K นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้มาที่สองร้อยบาททุกคน เอาละค่ะ วันนี้เราก็ขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ